นะคะของบอสระโอนะคะ มาเลยเลิศเลิศเลยวันนี้นะคะ พบปะกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่หายไปนะคะ พักหนึ่งนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาถามตอบกันหน่อยกับ ACL นะคะ ที่เพิ่งแข่งขันจบไปเลยนะคะ เออจริงๆสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของ ACL เลยเนาะก็วันไหนนะบุรีรัมย์แข่งก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็นเอ่อราชบุรีนะคะ ส่วนวันนี้ก็เป็นแบงคอกยูไนเต็ดนะ ก็เป็นทีมจากไทยแลนด์นะคะ ชนะทั้งสามทีมเลย เลิศเลยล่ะนะคะทุกคน อืม ก็เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนะคะ ว่ายังไง เดี๋ยวจะมาคุยกันแค่สักแป๊บเดียวนะคะ <laughs> ฮึบเดี๋ยวรอชาวเน็ตเข้ามาก่อนละกันเนาะเออ ACL Elite อืมสำหรับ ACL Elite นะคะ ก็เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ที่เขาเนี่ยบุกไปเอาชนะเฉิงตูมาได้นะคะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะคะทุกคน อันนี้ก็ดูถ่ายทอดสดได้ทางเอ่อ บี จี Sport นะคะทุกคน อืม แล้วก็เอ่อเขาแข่งกันไปเมื่อวันอังคารนะคะ ผลปรากฏว่าเอ่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะ ก็คว้าชัยได้เลยนะคะ เป็นบิโซลี่นะที่ทำประตูได้นะคะ นาทีที่ห้าสิบเลยล่ะนะคะ ทุกคนก็ทำให้บุรีรัมย์นะคะแหมบุกไปเยือนได้ ชนะทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านนะนะคะเอ่อคุณจิรพิพัฒน์สวัสดีค่ะ แหมโบรเลย <laughs> ใจเย็นๆกันก่อน เฮ้ยบุรีรัมย์ตอนนี้ก็คืออยู่อันดับที่ห้าของตารางเลยนะ ก็คือ ACL Elite นี่เขาก็จะแบ่งเป็นโซน เขาเรียกว่าอะไรอะโซนเอเชียตะวันออกแล้วก็เอเชียตะวันตกใช่ไหมคะเอ่อบุรีรัมย์เนี่ยก็จะเจอเนี่ยแหละพวกเอ่ออยู่กลุ่มเดียวกับพวกญี่ปุ่น ออสเตรเลีย เกาหลี จีนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยนะบุรีรัมย์นะคะที่ได้เข้าไปเล่นใน Elite นะคะสำหรับนี่นะสำหรับเอ่อสโมสรจากไทยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้มีคะแนนอยู่ สิบเอ็ด แต้มนะคะ อยู่อันดับที่ห้าละนะคะ ก็เป็นรองเมลเบิร์นซิตี้ซานเฟรเช่ฮิโรชิมา มาชิดะเซเวีย แล้วก็วิสเซลโกเบนะคะ ประมาณนี้ แต่ก็ถ้าเทียบกับทีมอื่นๆ ก็ถือว่าอยู่อันดับที่ดีนะคะ ตัวเลขตัวเดียวแล้วก็อยู่โซนบนด้วยนะ อืม แข่ง สิบสอง ทีม อันนี้มันเป็นรอบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Play off ใช่ไหม เฮ้ย รอบคัดเลือก อืม กรุงเทพชนะแม็กอาเธอร์ไม่ยากสองศูนย์เออใช่ มันง่ายเกินไปอ่ะ มันไม่มันเลยอ่ะ มันไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ดู <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรให้ดูนะคะ ประมาณนี้ ของบุรีรัมย์เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากนะ ก็เอาเป็นว่าบุรีรัมย์ก็บุกไปคว้าชัยชนะมาได้นะคะสำหรับ ACL Elite นะคะทุกคน ส่วน ACL ทู นะคะเดี๋ยวขอไปพูดคู่แรกก่อนละกันเนาะ คู่แรกก็คือ เอ่อ ราชบุรี เอฟ ซี นะคะ เปิดบ้านเจอกับใครนะเปอร์ซิบบันดุงจากอินโดนีเซียนะคะทุกคน เมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ก็คือถ้าคุณอยากดู ACL เนี่ยก็คือซื้อไม่ใช่ซื้อสมัครเป็นสมาชิกนะคะ ทาง บี จี Sport ได้เลยนะคะ ห้าสิบ บาท โอ้โห ได้ดูหลากหลายนะคะทุกคน เช่นนี่เลยนะคะ ACL เนี่ยทั้ง Elite แล้วก็ครับ เอ่อ ทาง ทาง Elite แล้วก็ Two นะคะ ก็ดูได้ทาง บี จี Sport นะคะทุกคน เมื่อวานนะคะ เปอร์ซิบบันดุง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ โอเค คือตอนนี้มันเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วสำหรับ ACL ทู นะคะทุกคน แล้วก็ เอ่อ เขาจะแข่งกันแบบเป็นเหย้าเป็นเยือนนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ย ราชบุรีก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเปอร์ซิบบันดุงมาได้ สามประตูต่อศูนย์นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพุธหน้านะคะ ราชบุรีก็ต้องออกไปเยือนเปอร์ซิบบันดุงด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเมื่อวานได้ข่าวว่าแฟนบอลอินโดมากันเยอะเลยใช่ปะ แล้วแบบรู้สึกยังไง มันมีอะไรหรือเปล่า ใครไปดูที่สนามบอกหน่อยนะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้น ได้ ได้ยินมาแว่วๆนะคะ ว่าแบบ เออ มันมีอะไรนะคะทุกคน เอาเป็นว่าโคตรจะ top form เลยสำหรับราชบุรีนะคะ ทั้งใน ACL Elite นะ แล้วก็ เอ้ย ขอโทษค่ะ ทั้งใน ACL ทู แล้วก็ในลีกด้วยนะคะ เพราะว่าในลีกตอนนี้ก็ยังอยู่อันดับที่สองอยู่นะคะ ก็เลิศเลยล่ะนะคะสำหรับราชบุรีนะคะทุกคน เออ ประมาณนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็มีแข่งทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมด มีแข่งอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็เป็นแบงคอกนะคะ เปิดบ้านเจอแม็กคาร์เทอร์นะคะ แม็กอาร์เธอร์จากออสเตรเลียนะคะทุกคน เอ่อ ตรงๆเลยนะ ก็คือแบงคอกชนะนะคะ สองศูนย์ นะคะ แต่ว่า อืม อืม สนุกไหมอะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ ว่าสนุกหรือเปล่านะคะ โอกาสแบงคอกเนี่ยเยอะนะนะคะ แล้วก็ ก็ ก็ยิงเข้ากรอบแล้วก็เข้าประตูไปสองนะคะทุกคน อืม ก็เอาเป็นว่าถ้าเราดูเรื่องผลการแข่งขันเนี่ยก็ถือว่าเลิศนะคะ เพราะว่าเอาชนะได้นะคะทุกคน ประมาณนี้ คุณจิรพิพัฒน์บอกว่าถ้านิ่งพอและเน้นๆ เอ ซี แอล ทู อาจจะมีทีมไทยสองทีมเข้ารอบแปดทีม อืม น่าสนใจนะคะ น่าสนใจ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้จบละ เอ ซี แอล นะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะไปแข่งกันอีก ก็คืออย่างที่บอกไปเนาะว่า เดี๋ยวมันจะมีเหย้าเยือนไง มันอยู่ในรอบ สิบหก ทีมแล้วตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่คุณจิรพิพัฒน์บอกนะคะ ว่าถ้าแบบเน้นๆหน่อยนะคะ นิ่งพอเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เราจะเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ สำหรับ Bangkok United นะคะ จะออกไปเยือน เอ่อ แม็กอาเธอร์ นะคะ ในวันพฤหัสหน้านะคะ ทุกคน อืม สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณศักรินบอกว่าแฟนอินโดเริ่มร้องเพลงด่าตั้งแต่ สี่ห้า นาทีแรกก็เลยตีกัน <laughs> คนป่าเวอร์ เอาหมายถึงว่าไอ้นี่นะ <laughs> หมายถึงว่าแบบเนี่ยมันเป็นสไตล์เขาเนาะ มัน มันแบบว่ามันน่ากลัว แต่มันก็เป็นเสน่ห์ใช่ป่ะ แต่มันอันตรายนะเว้ย คือถ้าแบบร้องเพลงด่าอันเนี้ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ แต่แบบกลัวเขาแบบลงไม้ลงมืออ่ะ อันเนี้ยน่ากลัว ใครเคยไปเสนายันมั่ง เสนายันสเตเดียม มันน่ากลัวไหม ลองคอมเมนต์มาคุยกัน ก็เอาเป็นว่า เอ่อ สำหรับ สำหรับ เอ ซี แอล ทู ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ เอ่อ แค่นี้ แป๊บนึงนะ เออ แล้วก็ อิชิอิไปแล้ว ทุกคนรู้แล้วใช่ปะ อ่า อิชิอิก็ไปแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าเขาจะไม่อยู่ในไทยแล้วนะคะ แล้วก็จะกลับญี่ปุ่นละนะคะ แบงคอกเกมสนุกครับ แต่ไม่ตื่นเต้น แม็กอาเธอร์ไม่เด็ดพอ เออ อืม อืม ก็อาจจะใช่ แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็คงเป็นเพราะว่าคู่แข่งเขาไม่ค่อยอะไรกับเราปะ มันเลยทำให้เราแบบไม่ได้สนุกมาก อืม แต่ก็ แต่ก็ตามนั้นนะคะ ส่วนอิชิอิไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้นะตอนนี้หมายถึงส่วนตัวนะคะ ยังไม่รู้นะว่าตอนนี้ บี จี ใครมาคุมแทนนะคะ อืม แล้วก็วันนี้ที่อยากจะบอกทุกคนนะคะสำคัญเลยก็คือเรื่องทีมชาติไทยนะคะ เอ่อทีมชาติไทยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มประกาศออกมาแล้วนะคะสำหรับ เอฟ เอ Thailand นะคะทุกคนว่า เอ่อสำหรับเกมไทยที่จะเปิดบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถานนะคะ ก็จะมีการเปิดขายบัตรแล้วนะคะ ที่ไทยทิกเก็ตนะคะทุกคน เอ่อวันวาเลนไทน์นี้นะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะนะเฮ้อ เอ่อทีมชาติไทยนะคะก็จะลงเล่นนัดสุดท้ายแล้วนะ หมายถึงนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะคะ รอบคัดเลือกนะคะ ขอโทษ รอบคัดเลือกนะคะ qualify เราจะเปิดบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถานนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ ซึ่งคุณทุกคนนะคะ ก็สามารถเตรียมตัวซื้อบัตรกันได้เลยนะคะ วันวาเลนไทน์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ สิบ โมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ซื้อได้ที่ไทยทิกเก็ตนะคะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดในนี่ก็ได้นะ ใน เอฟ เอ Thailand Page นะคะทุกคน บัตรก็มีหลากหลายราคาแล้วแต่ที่นั่งนะคะ แล้วก็ถ้าอยากนั่งแบบเลิศๆนะคะ ก็ไปเลือกที่นั่งที่ระบุที่นั่งโซน ดับเบิลยู หนึ่ง ได้นะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ เอ่อ เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นี้นะคะ คือจริงๆหลายคนเขาก็พูด เอ่อ หลายๆสถานการณ์เนาะว่าถ้าเราอย่างนั้นเราจะอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวอยากให้ชนะนะคะ อยากให้แบบชนะไปเลยจบๆไปนะคะ คือตอนนี้เนี่ยไม่ ไม่ได้แบบคิดอะไรยังไงนะคะ เราก็จะไปดูเกมนี้ด้วยนะคะทุกคน อืม หมายถึงว่าก็อยากจะให้คุณ เอ่อ พ่อใหญ่ฮัสซันเนี่ยแกก็ทำให้เต็มที่ไปเลย เพราะว่าส่วนตัวอยากให้ทีมชาติไทยไปต่อนะคะ อืม เพราะว่าอยากดูบอลต่อนะคะ อยากมีอะไรสนุกสนุกทำนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ อืม ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ สำหรับนัดสุดท้ายแล้วแข่งในบ้านเราด้วยนะคะ เอ่อ คุณจิรพิพัฒน์บอกว่าแค่ค่าจ้างที่ผ่านมาบวกค่าชดเชยอิชิควรพักผ่อนสักระยะอีอี <laughs> เออ ให้เขาไปพักแล้วกันเนาะ ให้เขากลับไปทำไว้นี่ก็ได้นะ อะไรวะ โอมิยะอาดิจา นะ แต่เคยทำไปแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วก็คงไม่แล้วละมั้งนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับทีมชาติไทยนะคะ เปิดขายบัตรแล้ว เอ้ย เปิดขายบัตรวันที่ สิบสี่ อืม คุณบอลสวัสดีนะคะ อืม ตอนนี้มาถึงหัวข้อที่สอง เอ้ย หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ทีมชาติไทยเจอเติร์กนะคะ เงื่อนไขเนี่ยไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะละ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าชนะไปเลยจบๆแบบตบเติร์กสัก สามศูนย์ <laughs> สนุกเลยนะคะ อยากเฮหลายๆครั้งหน่อยนะคะ ไหนๆก็จะเข้าไปดูในสนามแล้วนะคะ อืม นะคะ เอ้ย แล้วก็วันนี้เขามีไอ้นี่ด้วยนะ จับฉลากนะคะ ทีมชาติ เอ่อ มันจะเป็น เอ เอเชียน เอ เอเชีย เอเชียนคัพ นะคะ ของ ยู สิบเจ็ด นะคะ เอเชียนคัพ ยู สิบเจ็ด ซาอุดิอาระเบียนะคะ ก็ เอ่อ แน่นอนนะคะ เจ้าภาพซาอุนะคะ หล่อน หล่อนก็ต้องได้เข้ารอบอยู่แล้วนะคะ อืม มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ของผู้หญิงเราก่อนละกันเนาะ เราอยู่กลุ่ม เอ นะคะ ร่วมสายกับ เอ่อ จีนอีกแล้ว เฮ้ย เจอจีนอีกแล้วนะคะ แต่ว่าขอนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไปแข่งที่จีนนะคะ แล้วทำไมคะ เราเจอกับเจ้าภาพนี่ไง โฮสต์เขาบอกอยู่ จะบ้านะคะ ก็ไม่เป็นไร เลิศๆ ตบเจ้าภาพคาบ้าน <laughs> คุยไปก่อน เอ่อ ถ้าเป็น เอ่อ ยู สิบเจ็ด นะคะ เอเชียนคัพ ผู้หญิงแข่งที่จีนนะคะ ทุกคน เอ่อ ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม เอ ร่วมสายกับเจ้าภาพอย่างจีนนะคะ แล้วก็วายเพื่อนรักนะคะ เหงียนนะคะ เวียดนาม แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ เมียนมา โอ้โห อืม ก็มัน อื้อหือ มันก็น่าสนใจ คือจริงๆอ่ะ เราไม่ใช่ว่าไปว่าใครอ่อนหรืออะไรนะ คือที่บอกว่าน่าสนใจก็คือว่าน่าสนใจว่าเราจะทำได้ไหม เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ จีนเวียดนามพม่านี่เขาก็เลิศนะคะ ทุกคน อืม ก็ต้องรอดูนะคะ สำหรับ ยู สิบเจ็ด นะคะ อืม เดี๋ยวจะมีการแข่งขันในช่วง เอ่อ สามสิบ เมษายนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมสำหรับ สำหรับ ยู สิบเจ็ด นะ อืม ประมาณนี้ เอา เอาไปแค่นี้ก่อน เกมแรกเราจะเจอกับเหงียนก่อนนะคะ แล้วก็เกมที่สองเราจะเจอกับเมียนมานะคะ และนัดสุดท้ายนะคะ จะเจอกับจีนนะคะ เอ่อ วันเวลานะคะ แล้วก็เรื่องช่องทางรับชม เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตนะคะ อืม ส่วนฟุตบอลชายนะคะ อันนี้ก็ ยู สิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ยู สิบเจ็ด นะคะ ไทยเนี่ยอยู่กลุ่ม เอ อีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ผู้หญิงก็อยู่กลุ่ม เอ นะคะ และเราทำไมคะ อยู่กับเจ้าภาพ อื ก็เจอกันหน่อยนะคะ เจ้าพงเจ้าภาพนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้คาบ้านเลยนะคะสำหรับเจ้าภาพซาอุนะคะ แล้วก็จะเจอกับทาจิกิสถานอีกแล้วปะเหมือนเราจะเจอกับทาจิ เหมือนเราเจอกับใครในทาจิ เออไม่รู้ช่างมันนะคะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือเมียนมานะคะทุกคน อืม ส่วนอินโดนะคะ ก็ไปเจอกับญี่ปุ่น แล้วก็เหงียนไปเจอเกาหลีใต้ เออก็ถือว่าท้าทายทุกๆทีมนะคะ ในในย่านในย่านอาเซียนของเรานะคะ ก็ไปเจอกับทีมใหญ่ๆในเอเชียก็ถือว่าดีนะคะ จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ระดับไหนแล้วนะคะ ก็เลิศเลยนะคะ แล้วก็เอ่อโปรแกรมของเรานะทีมชาติไทยเกมแรกเราจะเจอกับทาจิกิสถานก่อนนะคะ แล้วก็เกมที่สองจะเจอกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบียนะคะ ปิดท้ายก็คือจะเจอกับเมียนมานะคะ แน่นอนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนของผู้หญิงเมื่อกี้เลยวันเวลา แล้วก็ช่องทางในการถ่ายทอดสดอะไรพวกนี้ ยังไม่มีใครนะที่จะมาบอกนะคะว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งละกันเนาะอืม คุณบอลบอกว่ากลุ่มดีโคตรหนักครับ กลุ่มดีไม่ใช่กลุ่มเรานี่นะเรากลุ่ม A ใช่ไหมคะ โบรคิดยังไงกับคู่ไทยชนเตอชุดใหญ่เดือนหน้าผลจะออกมายังไงครับ ส่วนผมคิดว่าไทยเราชนะค่ะคุณจิราพิพัฒน์ <laughs> เสียงสูงด้วย คุณจิราพิพัฒน์เอ่อส่วนตัวคิดว่าอยากให้ไทยชนะ สามศูนย์ ค่ะ เพราะว่าอยากแบบเฮหลายๆรอบหน่อย แต่ว่าก็อยากให้เติร์กมันแบบว่ามันมันสูสีกับเราอะแต่ว่าความเด็ดขาดอะอยากให้เป็นทางฝั่งไทยนะคะ ประมาณนี้อยากดูเกมสนุกๆนะคะ สามศูนย์ ไปเลยตบคาบ้านนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ อ๋อ เจอแล้ว เอ่อ พ่อใหญ่ฮัสสันเนี่ยนะคะ ได้ยินมาว่าแกจะเอาชุด ยู ยี่สิบ มา มาจำลองเป็นเติร์กเมนิสถาน แล้วก็มาอุ่นเครื่องนะคะ นั่นแปลว่าอะไรคะ เราอาจจะ หรือเขา เฮ้ย เขาพูดกันได้แล้วยังนะ ว่าอาจจะไม่ได้มีใครมาอุ่นเครื่องกับเรา อืม นะคะ ก็เลยจะเป็นอุ่นเครื่องกับ ยู ยี่สิบ แทน แล้วให้ ยู ยี่สิบ ทำไมคะ จำลองเป็นเติร์กเมนิสถาน เออ เอาดิ นะคะ ก็ ก็ลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็ทำให้มันดีๆก็แล้วกันนะคะ อย่าให้มันสมกึกสมกักนะคะ อืม เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยไม่ได้อุ่นเครื่องกับใครที่แบบเป็นชาติอื่นนะคะ อุ่นกับชาติตัวเองและอุ่นกับเด็กด้วยนะคะ เลิศเลยล่ะนะคะ ทุกคน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ยู สิบเจ็ด กลุ่ม D อุซเบย์ ออสเตรเลีย อินเดีย เกาหลีเหนือ โอ้โห อินเดียก็เก็บเรียบหมดดิ โอเค เข้าใจแล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนโห คือ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ อันดับแรกเลยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นี้ แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่านี่ก็มาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ไปเรื่อยนะคะ คือบางทีมันติดธุระจริงๆนะคะ ต้องขออภัย แต่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ ทุกครั้งที่ไลฟ์นะคะ ก็จะมีแบบมาพูดคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้านะคะทุกคน อืม ก็ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ พรุ่งนี้มีไทยลีกด้วยนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลงคลิปให้ด้วย พรีวิว จริงๆมันก็ไม่ถึงกับพรีวิวอะไรหรอก เพราะว่าไม่ใช่คนวิเคราะห์เกมอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แค่จะมาแบบ เอ่อ บอกว่า เออ มันมีคู่ไหนแข่งกันบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีฉันจะดูคู่ไหนสนใจเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็เจลีกแข่งไปแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าสัปดาห์ที่เจลีกเริ่มแข่งอ่ะ เอ่อ อีฉันไม่สบายทั้งสัปดาห์เลย ตอนนี้ก็เพิ่งดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเสียงแบบว่าไม่ได้เลย เจ็บคอหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็มันแข่งไปแล้วนะคะ แล้วก็มารินอสแพ้คาบ้านไปเลยนะคะ เกมแรกก็คาบ้านเลย โอเค เข้าใจได้นะคะ อันนี้ขอพูดนิดนึง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบมีผลตกชั้นไม่ตกชั้นอะไรอะ แต่ว่า เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยแบบ นิดหน่อยแพ้ นิดหน่อยแพ้ เดี๋ยวมันจะติดเป็นนิสัยนะคะ เพราะฉะนั้นแก้ได้รีบแก้นะคะ แล้วก็เอ่อนัดที่จะแข่งล่าสุดในสุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะออกไปตบคาชิมะแอตเลอร์คาบ้าน เนอะ คุยไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ต้องรอดูนะว่าทาง บี จี Sport เขาจะหยิบคู่ไหนมาถ่ายทอดสดให้พวกเราดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ทั้งบอสระโอนะคะ แล้วก็ฟุตบอลไทยทุกช่องทางไปเลย แล้วก็ฟุตบอล J League นะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ทาง บี จี Sport นะคะ ทุกคน เอ้ย ไทยลีก เอ ไอ เอส Play สิ จะลืมได้ไงล่ะ อยู่ที่ เอ ไอ เอส Play นะคะ ทุกคน อืม ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่นะคะ บาย เอ้ย ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนั้นมัน พันห้าร้อย แล้วอะ แล้วใครกดหายไปคนนึงอะ ช่วยกดได้หน่อย คือจะบอกว่า มีคน มีคนเคยพูดว่า ถ้าทำ YouTube แล้วแบบปีหนึ่งแล้วผู้ติดตามยังไม่ถึงหมื่นอะ ให้เลิกทำเถอะ แต่นี่ก็ปีหนึ่งแล้วนะ ปีนิดๆแล้วอะ ยังไม่ถึง สองพัน เลย มันมีผิดอะไร มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะคะ หรือว่า ยังไง ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยใน quarter หนึ่งนี้นะคะ มีผู้ติดตามสัก สี่ห้าพัน ก็คงจะเลิศเลยล่ะนะคะ ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน